เป็นไง ได้มาไหม
ได้มาแล้วพี่
ไหนดูดิ โห มันต้องอย่างนี้สิวะ ถึงจะเป็นน้องพี่อ่ะ
ก่อนอื่นนะ จ่ายตังค์ผู้ชายมาก่อนเจ๊
เออ รู้แล้วนะ ทวงจริงเลย เอาไป คนละ500
ขอบคุณครับเจ๊ ถ้ามีงานเมื่อไหร่เรียกใช้พวกผมได้ตลอด
เออ
ไปพวกเรา
เออพี่ เราจะเอายังไงกับไอ้ขาหมูนี่ดีอะ
อย่างแรกเลยนะ เราต้องแกะสูตรจากขาหมูหม้อนี้ก่อน ว่าทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนั้น แล้วที่เหลือเนี่ยก็แบ่งใส่กล่อง แล้วก็แจกลูกค้า ถือว่าเป็นการโปรโมทร้านไปในตัวไง
จัดไปพี่
<laughs> โอ้ยโคตรน่ากินเลยว่ะ ชิมเลยดีกว่า เอาไหม
เห็นพี่ผมก็อร่อยแล้ว
เฮ้ย
อะไรจ้ะป้า
หม้อขาหมูหายไปไหนก็ไม่รู้
ฮะ
จะทำยังไงดีเนี่ยถ้าจะต้มใหม่ก็ไม่ทันแน่ๆเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงป้าหม้อขาหมูอะตั้งเบลเลอร์
ก็นั่นน่ะสิ
หรือว่าจะมีคนขโมยไป
เอ็งจะบ้าเหรอใครมันจะมาขโมยหม้อขาหมูคนอื่น
ป้าจำสองคนพี่น้องที่มากินข้าวขาหมูเมื่อวานกับพวกเราได้ไหมที่มาถามสูตรข้าวขาหมูกับป้าน่ะ
เออ จำได้แล้ว
อืม อร่อย
สมคำที่เขาล่ำลือจริงๆด้วยอะ
ไม่เสียแรงเลยที่อุตส่าห์มากินอ่ะ
ป้าจ๊ะข้าวขาหมูเนี่ยป้าเป็นคนทำเองเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
หูย ป้าทำยังไงอะขาหมูป้าถึงได้อร่อยขนาดนี้อะ ป้าบอกสูตรฉันหน่อยสิจ๊ะ
บอกไม่ได้ มันเป็นสูตรลับ
โอ้ป้างกอะแค่สูตรอาหารเอง
ใช่ป้า ตายไปอ่ะป้าก็เอาไปไม่ได้สักหน่อย
นะป้านะบอกฉันหน่อยนะนี่ ฉันให้1,000เลย นะ
นะป้าแค่พูดออกมาดอกพิกุลมันไม่ร่วงออกจากปากป้าหรอก
นี่คุณลูกค้าคะ
ถ้าป้าจะบอกน่ะ พวกเองสองคนน่ะ ต้องจ่ายป้ามาก่อน1 ล้านบาทจ้ะ
ฮะ
ฮะ
1 ล้าน
1 ล้าน โหป้าใครจ่ายก็บ้าแล้วแค่สูตรข้าวขาหมูเองบอกฟรีๆไม่ได้ไง
นะป้านะถือว่าทำบุญให้กับพวกฉันสองคนน่ะเอาไปต่อยอดทำมาหากินนะจ๊ะป้า
ถ้าไม่จ่ายก็ไม่บอก ไปเบส
มันก็น่าสงสัยนะป้า เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีคนมาถามสูตรข้าวขาหมู แล้วข้าวขาหมูอ่ะก็ไม่เคยโดนขโมยไปด้วย
มันก็น่าคิดนะ แต่เราก็ไม่มีหลักฐานว่าสองพี่น้องน่ะมันขโมยไปอยู่ดีแล
เอาป้าวันนี้ไม่ขายข้าวขาหมูเหรอทำไมยังไม่เห็นตั้งร้านนะ
วันนี้ป้าคงต้องปิด1 วันน่ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่มีข้าวขาหมูขายให้เอง
ไม่เป็นไรหรอกป้าฉันได้ข้าวขาหมูแจกฟรีมาพอดีเจ้าเนี้ยอร่อยไม่แพ้ของป้าเลยนะรสชาติเนี่ยเหมือนกันเดะอย่างกับร้านเดียวกันเลย
ร้านไหนเหรอพี่
เขาเพิ่งมาเปิดร้านใหม่น่ะเป็นสองพี่น้องชายหญิง เออยังไม่ได้ขายจริงจังเลยเหมือนแค่มาแจกข้าวขาหมูเพื่อโปรโมทร้านเฉยๆน่ะ
พ่อหนุ่ม จะว่าอะไรไหม ถ้าป้าจะขอชิมข้าวขาหมูหน่อยอะ
เออได้สิจ้ะป้าป้าแถมขาหมูฉันทุกวันอย่างเงี้ยแค่เนี้ยฉันให้ป้าชิมได้อยู่แล้ว
อื้อหือ นี่มันข้าวขาหมูของป้าชัด
พ่อหนุ่ม ร้านสองพี่น้องเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน สองคนนั่นจริงๆด้วย เบสรีบเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปมาเร็วเข้า
วันพรุ่งนี้เนี่ยเปิดร้านแล้วนะครับ อย่าลืมแวะกันมานะครับ นี่เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้เลยว่ะ ฉันยืนแกะสูตรมา2 ชั่วโมงแล้ว กินขาหมูจนจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย ยังแกะไม่ได้เลยอะ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ปกติเนี่ย ถ้าเป็นสูตรทั่วไป ป่านเนี้ยฉันต้องแกะได้แล้ว แต่ของยายป้าเนี่ย ฉันว่านะยายป้ามันต้องใส่วัตถุดิบลับอะไรบางอย่างปรุงลงไปในน้ำซุปแน่ๆเลยอะ มันถึงได้หอมหวานนัวกลมกล่อมแบบเนี้ย แต่ฉันคิดยังไงฉันก็คิดไม่ออกอะว่ามันคืออะไรอะ
โหพี่ ถ้าพี่คิดไม่ออกเนี่ยแย่เลยนะ ฉันบอกลูกค้าไปแล้วด้วยว่าวันพรุ่งนี้เปิดร้านแล้ว
นั่นดิ เอาแบบนี้ไหมฉันว่านะ เราไปแอบดูที่ร้านยายป้านั่นดีกว่า เผื่อจะเห็นตอนที่ยายป้าเนี่ยมันปรุงน้ำซุปไง
เออดีเหมือนกันเลยพี่ เราจะได้รู้ว่ามันใส่อะไรลงไปบ้าง <laughs> จะได้ไม่ต้องมานั่งคาดเดาให้เสียเวลา
เออ ถ้างั้นไป
เรารีบกลับร้านกันเถอะ ป้านึกออกแล้ว ว่าเราจะเอาคืนสองคนนั่นยังไง
ขอใส่เสื้อก่อน
ไปไปเร็ว
ไปไปไป
ไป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 
วันนี้เราทำขาหมูหายไปหนึ่งหม้อ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นทำใหม่ เริ่มจากน้ำก่อน แล้วใส่เครื่องเทศ กระเทียม โป๊ยกั๊ก ข่าแก่ พริกไทย ลงไป
จ้าป้า
ต่อไปอ่ะ สูตรลับของป้าน่ะ เอาน้ำตาล1 กิโลเทลงไปเลย เท นั่นแหละ แล้วก็เอาเกลือครึ่งกิโลเทลงไปเลย เทให้หมดเลย นั่นละ <laughs> แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียก1 ลิตรเนี่ย เทลงไปให้หมดเลย นั่นละ นี่แหละอร่อยแน่ๆ เออ คนให้เข้ากัน
ใส่เยอะขนาดเนี้ยมันจะกินได้เหรอป้า
เอ็งอย่าไปรู้อะไร นี่แหละสูตรลับของป้าที่ทำให้ขาหมูป้านะอร่อยแล้วก็ขายดี
น้ำมะขามเปียก1 ลิตร น้ำตาลทราย1 โล เกลือครึ่งโล ที่แท้สูตรลับของยายป้าเนี่ยก็เป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ยเบ พี่ว่านะ เรารีบกลับไปปรุงดูดีกว่า ไปแล้วป้า
เล่นกับใครไม่เล่นรู้จักฉันน้อยไปแล้ว <laughs>
ไอเบ ลองชิมสิวะ
ได้พี่ พี่โอ้ย ทำไมรสชาติเป็นแบบนี้วะนะพี่ทำผิดสูตรปะเนี่ย
อะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ ผิดสูตรเหรอ ฉันว่าฉันก็ทำตามสูตรทุกอย่างนะเว้ย
ทำตามสูตรแล้วทำไมรสชาติมันห่วยอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยรสชาติอะต่างกับของป้าราวฟ้ากับเหวเลยนะพี่
เฮ้ย หรือว่าฉันใส่น้ำมะขามเปียกน้อยไปวะ ไอเบ ช่วยชิมหน่อยดิวะ ฉันใส่อะไรพลาดไปปะวะ เอาชิม
เจ๊งเจ๊งแบบนี้เจ๊ง
โอ๊ย อะไรวะ ก็ทำตามสูตรทุกอย่างนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงยังไม่เหมือนอีกวะเนี่ย
แบบนี้นะมีหวังลูกค้าเนี่ยแห่ไปกินร้านป้าเหมือนเดิมแน่เลย
เป็นไง สูตรข้าวขาหมู ของป้าอร่อยสมใจกับที่พวกเองอยากได้ไหมล่ะ
ของบางอย่างอ่ะจะลอกเลียนแบบกันได้แต่ว่าลอกยังไงอ่ะก็ไม่เหมือนต้นฉบับหรอกนะ
นี่ อย่าบอกนะ ว่าพวกแกเนี่ยจงใจให้สูตรข้าวขาหมูปลอมกับพวกเราเหรอ
<laughs> อย่าเรียกว่าให้เลยข้าสองคนน่ะก็ทำขาหมูกันอยู่ดีๆพวกเองสองคนแอบเข้าไปขโมยสูตรเองไม่ใช่เหรอ
อีป้า นี่แกเอาคืนฉันเหรอฮะที่ฉันเนี่ยขโมยขาหมูมา
<laughs> ยอมรับละสิ ว่าเองสองคนน่ะไปขโมยหม้อขาหมูข้ามาเพื่อแกะสูตรน่ะ
นี่ป้าแล้วไงวะป้าเนี่ยมีหลักฐานเหรอว่าฉันขโมยฮะ
หลักฐานอะตอนแรกก็ไม่มีหรอกแต่ว่าตอนนี้ มีละ
เฮ้ย สวยแล้วพี่มันอัดคลิปตอนที่เราสารภาพอ่ะ
โถ่ยจะไปรู้ได้ไงวะ
ข้าจะให้โอกาสแกสองคนไปมอบตัวที่โรงพักซะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาถ้าเองไม่ทำและหนีความผิด โทษมันอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้เข้าใจไหม ไปเบสเรากลับ
เอาไงดีพี่
เอาไงอะวะก็ไปมอบตัวดิ
พี่
อะไร
คือตอนนี้ขาหมูพี่เล่นผมแล้วแหละ
เอ้ยแต่ว่าก่อนไปมอบตัวเนี่ย ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ยไม่ไหวแล้ว
ฉันก่อน
ไอ้เบ๊
โชคดีนะป้าที่สองคนนั้นน่ะสำนึกผิดแล้วก็ยอมไปมอบตัวที่โรงพักอ่ะทีแรกอ่ะฉันนึกว่าสองคนนั้นจะหนีไปแล้วซะอีก
สงสัยคงจะกลัวโทษหนักละสิ แต่ก็ดีแล้วล่ะเรื่องมันจบง่ายๆแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะเบสมานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอจ๊ะป้า
เองไม่อยากรู้เหรอว่าสูตรลับข้าวขาหมูของป้าน่ะคืออะไร
ฉันไม่อยากรู้หรอกฉันไม่มีเงิน1 ล้านมาจ่ายป้านะ
สำหรับคนดีๆคนซื่อสัตย์อย่างเองอ่ะป้าไม่คิดเงินสักบาทหนึ่ง
จริงเหรอจ๊ะป้า ว่าแต่ป้าจะบอกฉันทำไมเหรอจ๊ะ
ป้าน่ะแก่แล้วลูกหลานก็ไม่มี ถ้าเองได้รู้สูตรลับข้าวขาหมูของป้าน่ะเองจะได้เอาไปต่อยอดแล้วก็เอาไปตั้งต้นชีวิตได้
ขอบคุณนะจ๊ะป้า ทั้งที่ฉันไม่ใช่ลูกหลานของป้าแท้
พร้อมหรือยัง
ๆพร้อมแล้วจ้ะ
นี่จ้ะ
ผงโอวัลตินเหรอจ๊ะป้า จริงดิ
จริงสิ ไม่เชื่อก็ลองทำดู
แกเสร็จฉันแน่ ไอ้หน้าเลือด อยากปล่อยเงินกู้ดอกแพงๆดีนะ อยากรู้นะว่าตอนแกตายเนี่ย จะมีคนร้องไห้ให้แกสักกี่คน
ผมชอบลูกหนี้ที่ขยันขันแข็งเหมือนกับป้าดานี่แหละครับ แต่สำหรับลูกหนี้ที่จ่ายดอกไม่ตรงเวลา ผมไม่ใจดีด้วยหรอกนะครับ
เดี๋ยวก็รู้
เสร็จแล้วค่ะคุณไอซ์
อ่ะนี่ครับ
ไม่เอาค่ะ ป้าไม่คิดตังค์คุณไอซ์หรอกค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ป้ามีวันนี้ได้ก็เพราะคุณไอซ์ช่วยป้าไว้ ถ้าไม่งั้นน่ะ ป้าก็ไม่มีทุนมาทำมาหากินหรอกค่ะ
ไม่ได้ครับป้าไม่ได้ เงินหามาด้วยความยากลำบาก ป้าจะให้ผมกินฟรีๆได้ไงล่ะครับ
แหมทำมาเป็นไม่กินของฟรีไอ้ตอแหลไอ้หน้าเลือดเอ้ย
มื้อนี้ป้าขอเลี้ยงคุณไอซ์ละกัน เอาไว้มื้อหน้าคุณไอซ์ค่อยจ่ายละกัน
เอางั้นก็ได้ครับคุณป้า อืมหอมหอมนะครับคุณป้า
กินเลย กินเลย กินสิ กินเลย กินเลย กินเลย
อืม อร่อยมากเลยครับคุณป้า
โอ๊ย ป้าดา ขายดีไหมจ๊ะ
พอได้จ้า
อ๋อเหรอ
ป้าดาเขาขยันมาขายขนมครกทุกวัน ไม่เหมือนเธอ มาขายบ้างไม่ขายบ้างแบบนี้ลูกค้าก็หายหมดอะสิ
เอ้า จู่ๆเนี่ยมาว่าฉันทำไมล่ะคะฉันก็ขายของอยู่นี่ไง ทำไมไม่โดนสักทีวะ
เธอพูดอะไรของเธอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรอ่ะฉันก็บอกว่าฉันขายดีอ่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวฉันก็ขายหมดแล้ว
เหรอคุณแอน งั้นก็แสดงว่าเธอก็มีเงินให้ฉันละสิ
โอ้ยคุณไอซ์รออีก 2-3 วันก็แล้วกัน
ขี้โม้จริงๆเลยเนี่ย สุดท้ายเธอก็ไม่จ่ายตรงเวลาสักที
ขอซื้อขนมครกหน่อยจ้ะป้า
มีเงินเหรอเรา
ค่ะคุณไอซ์พอดีวันนี้ขายขวดได้อะค่ะ
เอาเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
ขอสัก5 บาทได้ไหมจ๊ะอยากกินพอให้หายหิวอะ
โธ่เอาอย่างงี้เดี๋ยวป้าให้ฟรีเลยแล้วกัน
ไม่ต้องครับป้าไม่ต้อง นี่ เอาของผมไปดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
โหคุณไอซ์ ให้หมดเลยเหรอ
ที่ฉันให้เขาเนี่ยเพราะว่าฉันชอบที่เขาไม่งอมืองอเท้าแบมือขอเงินคนอื่นไง นี่ถ้ากินเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปที่โรงงานฉันนะ ฉันให้แม่บ้านเก็บขวดเอาไว้ให้ละ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณป้าครับงั้นเดี๋ยวผมขออีกสักหนึ่งกล่องนะครับแต่รอบนี้คุณป้าต้องคิดเงินผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
เอา แล้วนี่ยืนมองอยู่ทำไมไม่ไปขายของหรือไง ถ้าลูกค้าเข้าจะไม่ขายหรือไงฮะ
เฮ้ย
รอบนี้ไม่ต้องแถมให้นะครับ
เจ็บใจนัก นี่ แกนี่นะไม่มีมารยาทเลยนะไปแย่งคนอื่นเขากินเนี่ยฮะ
ก็คุณไอซ์เขาให้ฉันนี่ฉันไม่ได้ขอสักหน่อย
เจ๊ ซื้อน้ำแก้วหนึ่งจะขายปะเนี่ยจะไปซื้อเจ้าอื่นซะเลยนี่
ขายจะขายเอาน้ำอะไรดีจ๊ะ
เอาโค้กแก้วหนึ่งก็ได้ครับ
ได้จ้ะรอแป๊บนะจ๊ะ นี่จ้าได้แล้วจ้า ขอบใจนะจ๊ะ
มีนี่ด้วยเหรอวะ แกนี่เอง ไม่ผิดตัวแน่ๆ แกเอาตะปูมาโรยในขนมครกทำไม ป้าดาคะ คุณไอซ์คะ อีเจแอนคนนี้จะทำร้ายคุณไอซ์ค่ะ
พูดบ้าอะไร
ขนมครกที่คุณไอซ์ให้ฉันมา มันมีตะปูค่ะ
ตายแล้ว
ว้ายตายแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะเยายประดาต่างหากที่เป็นคนใส่ตะปูลงไปอะค่ะ
แกนั่นแหละที่เป็นคนทำ ในมือแกยังถือตะปูเหมือนกับที่โรยในกล่องนี้อีกด้วย แกคิดจะทำร้ายคุณเขา
อย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะ ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมฮะ
ก็เพราะว่าแกเกลียดฉันที่ไปทวงหนี้แกทุกวันไงแอน
เออ โอ๊ยเฮ้ย ทำไมทางมันไม่ตรงเลยวะ เฮ้ย เดินกลับบ้านดีกว่าเว้ย เอ้ย แล้วเมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ย เอ้ย
นี่แอน
เว้ย อะฮะ <laughs> ไอ้เจ้านี่หน้าเลือดนี่เอง มาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ
ก็มาทวงเงินแกไง ฮะ ไหนบอกว่าไม่มีเงิน เอาเงินไปซื้อเหล้ากินได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง จะบ่นทำไมเนี่ย
มัวแต่กินเหล้าเข้าบ่อน แล้วเมื่อไหร่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้สักทีฮะ
โอ้ย พูดมากเว้ย เหม็นขี้ฟันว่ะ โอ้ย เฮ้ย เจ็บนะเว้ย
ฉันให้เวลาแก3 วัน ถ้าแกไม่คืนเงินฉัน ฉันจะส่งแกเข้าคุก
มึง เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยปล่อยฉันนะ ปล่อย
ทั้งติดเหล้าทั้งเข้าบ่อน และตอนเนี้ย ยังคิดจะทำร้ายคนอื่นอีกเหรออยากนอนคุกมากหรือไงแอน ฮะ
คุณไอซ์ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่อยากเข้าคุกอ่ะ ถือว่าสงสารถือว่าเมตตาฉันนะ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 
ปิ่น ฉันต้องขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ เดี๋ยวฉันจะตอบแทนบุญคุณเธอเอง พรุ่งนี้เธอไปหาฉันที่โรงงาน ฉันจะรับเธอเข้าทำงานเอง
ดีใจด้วยนะปิ่น
ขอบคุณค่ะคุณไอซ์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องไหว้ฉัน ฉันไม่ใช่พระ ถ้าอยากจะตอบแทนบุญคุณฉันน่ะแค่ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนดีก็พอ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ส่วนป้าดาครับ หนี้ที่เหลืออีก2 งวดผมยกให้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณไอซ์
แล้วฉันล่ะ ไม่ยกดีฉันบ้างเหรอ
ส่วนคนอย่างแก ก็ไปดัดสันดานอยู่ในคุกเถอะ
โอ๊
ไป มานี่
ยไม่อยากไปอ่ะไม่อยากไป
มา
ไป ไม่อยากไป
แอนเอ้ยแอน